สวัสดีครับเพื่อนๆทั้งหลายครับพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาชมหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ นะลองชมดูฮะ นี่ก็หลวงพ่อเงิน บางคลานพิมพ์ขี้ตาครับนี่ลองชมกันดูก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนลงกล้อง เนี่ยฮะความเก่าฮะ องค์พระก็จะเป็นเกล็ดกระดี่นะมีคราบผุคราบเบ้านะฮะ นี่ด้านหลังครับนี่ด้านหลัง เนี่ยฮะจะมีเกล็ดกระดี่ทั้งองค์ มีความแห้งฮะ และตามซอกขององค์พระเนี่ยนะดูด้านข้างด้านนี้ฮะ ก็จะมีรอยเนี่ยฮะรอยประกบจะเห็นชัดเนี่ยฮะ ครับมีรอยประกบนะฮะ ดูข้างนี้มั่งฮะเนี่ยฮะมีรอยประกบ รอยประกบเช่นกันฮะนี่ฮะดูฮะ ดูดังนี้ไปก่อนนะฮะเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นขี้ตาสี่ชายนะ ดูแล้วจะเป็นสี่ชาย หรือจะห้าชายก็ไม่รู้นะผมนับไม่ถูก ใครรู้ก็ บอกมาทีหนึ่ง ตรงตรงหน้าแข้งนะฮะตรงตรงขาน่ะ นั่นจะมีจุด เขาบอกว่าจุด ที่มันเดือดน่ะ ที่มวลสารหรือว่าขณะเทแล้วก็เดือดออกมาเป็นจุดหรืออย่างเนี้ยเขาว่าอย่างเงี้ยฮะ ดูที่ตูดเนี่ย ใต้ล่างเนี่ยจะเห็นชัดฮะ เนี่ยฮะรอยผุด หรือรอยเดือดของโลหะที่ปูดออกมาเนี่ยแล้วจะออกมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอย่างนั้นนะฮะ เห็นชัดเจนนะฮะ เอาทีนี้ลองดูกล้อง ส่งกล้องดูฮะ เดี๋ยวครับโอเค เนี่ยฮะ เดี๋ยวโทษโทษโอเคอ้าวอ้าว นี่ฮะดูสองกล้อง ได้ภาพก็จะมีเงาสะท้อนนะ นี่ฮะสองกล้องก็จะเห็นฮะเนี่ย เห็นผิวของโลหะเนี่ยฮะ จะมีเกล็ดกระดี่เนี่ยหรือเกล็ดทองเต็มไปทั้งหมด เนี่ยนี่ด้านหน้านะฮะเกล็ดกระดี่ เต็มองค์นะเนี่ยนะ ปากก็จะยิ้มฮะ นั่นนะฮะขี้ตาพระใช้กันมามากฮะองค์นี้ใช้มาก เจ้าของเดิมก็ใช้มามากฮะ ผมก็ได้มาไม่นานนักหรอกแต่เราเก็บไว้ไม่ค่อยได้มาให้ดูใครดูหรอก ครับ อันนี้ดูด้านข้างข้างข้างนี้นะฮะ นี่นะฮะ เป็นแบบนี้ทั้งองค์นะฮะ นี่ฮะ เนี่ยด้านหลังครับ พระใช้ศึกแต่ก็ยังมีความคมฮะ คมชัดแล้วก็ลึกเนี่ยฮะ คมชัดลึกเป็นพระที่ลึกมากฮะ คมชัดลึก เนี่ยฮะ เป็นพระที่คมชัดลึกมากครับองค์นี้ฮะ เป็นพิมพ์ขี้ตาฮะ เนี่ยฮะ ให้ดูฮะให้ดูโลหะดูความแห้งความเหี่ยวความย่นของโลหะนะฮะ เห็นไหมจะเห็นชัดมีเกล็ดกระดี่เต็มองค์เลยฮะ มีคราบเบ้า แล้วก็มีคราบเอ่อมี ออกเหมือนสนิมตากุ้งสีแดง น้ำตาลอมแดงอะไรพวกนี้นะฮะ นั่นนะจะมีตามซอกแล้วก็จะมีลักษณะ เป็นเหมือนรอยตามมุ้งนะฮะรอยตามมุ้ง นี้ด้านบนฮะด้านบนเห็นไหมอันนี้จะบุ๋มลงไปหน่อยอันเนี้ย เขาบอกถ้า หลวงพ่อเงินเทแล้วก็มีรอยบุ๋มอย่างเงี้ยเขาบอกแท้เลยผมก็ไม่รู้ว่าอย่าแท้หรือไม่แท้นะ เนี่ยแต่ดูก็โอเคเก่า ใช้ดีฮะผมใช้ก็ดีฮะ ส่วนใหญ่ผมจะขึ้นคออยู่องค์นี้จะใช้ประจำอยู่พิมพ์ขี้ตาเนี่ย ดูข้างล่างอีกทั้งฮะนี่ด้านล่างนั่นนะฮะ เห็นเม็ด ที่ปูดหรือเม็ดเดือด ขณะเทนะแล้วปูดเอาขึ้นมาเป็นเม็ดนะฮะ ชัดเจนมากนะฮะนั่นแหละชัดเจนมากๆเลยครับ เห็นไหมฮะชัดเจนมากครับ ลักษณะของโลหะ แห้งนะฮะแห้งเหี่ยว แล้วจะมีลักษณะเป็นรอย เหมือนรอยตามมุ้งนะฮะตามซอกเนี่ยฮะ ดูครับ นี่ฮะ เป็นพระที่ดูง่ายมากเนี่ยฮะ ดูรอยศอกจีวรตรงนี้ไหม ลึก นี่พระขนาดใช้และสึกมากๆเนี่ยรอยลึกใบหู ดูเนี่ยฮะโอเคครับผม เอาละครับ คลิปนี้ก็ไว้ดูใครแค่นี้กันก่อน นี่นะฮะใครเห็นก็ ใครรู้หรือใครยังไงก็แนะนำมาได้นะครับ นี่ดูด้านข้างอีกทีนะลักษณะก็ไม่อ้วนนักลักษณะคางจะลึกนะมองเห็นชัดเจนนะนี่ด้านหลังฮะ นี่ด้านข้างอีกครั้งนะฮะ นะฮะคางจะลึกฮะเห็นนะ คางลึกเห็นคางล่องคางเห็นลึก นี่ด้านล่างนะฮะ เอาล่ะด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ